โรงเรียนผี เด่นมากเลยอะไรเนี่ย ตีนไง นักเรียนผีเข้าใหม่ทุกคนเงียบค่ะ สิ่งที่เห็นนี้คืออะไรคะ ตีนค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกเป็นผีผ้าห่มกันค่ะ เสร็จแน่ หลอกดีกว่า แว่หยุดค่ะ ห้ามหลอกค่ะ อ้าว ถ้าตีนอยู่ในผ้าห่ม ห้ามหลอกค่ะ เมื่อไหร่ที่ตีนหลุดออกจากผ้าห่ม หลอกได้เลยค่ะ ตลกและเพื่อมันเป็นกฎผีสากลค่ะ เราตกลงกับผีทั่วโลกไว้แล้วว่าจะทำแบบนี้ ขนาดหนัง Netflix ยังทำตามกฎของเราเลยค่ะ โอ้ยเราเมื่อไหร่จะหลอกได้อะคะ รอค่ะ อดทนรอห้ามผิดกฎนะคะ ไม่มีความอดทน อ้าวเด็กๆเฝ้าระวังกันไว้นะคะ เห็นอะไรไหมคะ แว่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  ผ่านค่ะ ผ่านแล้ว ผ่านเหรอ ผ่านแล้วแก ถ้าอยากให้ครูผีสอนอะไรอีกกดติดตามไว้เลยนะคะ